สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคย วันนี้เราจะพามาขึ้นกากมันนะครับนำกากมันเข้าโรงเรือนขนาด ห้าคูณแปด โรงนี้ใช้กากล้างผสมแป้งนะครับในการเพาะเห็ดในหน้าหนาว เพราะมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวมากนะครับ ในการขนกากมันเข้าโรงเรือนของเรา เราจะใช้เข่งในการเป็นตัวทอยเข้าไปในโรงเรือนนะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการ เทบนชั้นเพาะนะ ชั้นเพาะของเราจะเป็นขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง นะครับ ยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตรแบบ หก ถาดนะครับ ใช้กากมันอยู่ที่ หก เข่งต่อ หนึ่ง ล็อกนะครับ เพื่อให้ได้กากมันที่มีความหนาค่อนข้างโอเคนิดนึงนะครับ เพื่อฝ่ามรสุมในลมหนาวนะ แล้วก็ทำการตบแปลงให้ เป็นลักษณะดังวิดีโอข้างบนนี้เลยนะครับ เรามานำกากมันเข้าในโรงเรือนกันครับ โดยการใช้เข่งนะครับ ทอยแล้วก็ค่อยๆเทไปทีละล็อกทีละชั้นนะครับ ให้สม่ำเสมอแล้วก็ได้ปริมาณที่เราต้องการ ในขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ แต่เมื่อมีกากมันสะสมในโรงเรือนเป็นปริมาณมากก็จะเกิดแก๊สแล้วก็ มีกลิ่นของกากมันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานในส่วนนี้ควรเปิดประตูหน้าหลังแล้วก็รูจั่วหน้าจั่วหลังด้านข้างให้กว้างที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเติมออกซิเจนเข้ามาในโรงเรือน เพื่อระบายอากาศเสียออกไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีในการทำงานครับผม แต่ละล็อกนะครับผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ หก เข่งนะ ส่วนหัวกับท้ายจะใช้อยู่ประมาณ เจ็ด เข่งนะครับ ปกติหนึ่งโรงเรือนจะใช้กากล้างกับแป้งประมาณ สอง ตันครึ่งนะครับ จนถึง สาม ตัน แต่ในหน้าหนาวนี้ปีนี้หนาวแรงนะครับ หนาวแรงมากผมก็เลย ใช้เข้าไปเลยประมาณ สี่ ตันกว่านะครับ อยู่ที่ปริมาณกากล้าง สอง ตันครึ่งนะครับ จนถึง สอง ตันแปด แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็น กากแป้งนะครับ หรือขี้แป้งของเรานี่แหละผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการหมัก ดังวิดีโอก่อนหน้าที่ผมได้ลงไว้นะครับ ก่อนที่เราจะได้ ครบ ห้า วันนะ สาม วันกลับกองนะครับ แล้วก็อีก สอง วันนำ วัสดุเพาะของเรานะครับ เข้าโรงเรือนเพื่อเตรียมเพาะเห็ดฟางในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนี้ที่เรานำกากวัสดุทุกอย่างเข้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ค่อยๆไปทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเสนอในขั้นตอนต่อไปให้ชมนะ หลังจากที่เราทำการขึ้นกากมันครบทั้งหกแผงเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็ทำการใช้เกรียงไม้นะครับ ทำการตบชั้นแบบนี้เลยนะ เหลือชั้นบนผมยังไม่ได้ขึ้นนะครับ อันนี้สี่ชั้นผมทำการ แต่งชั้นเพาะเสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ใช้ความหนาค่อนข้างสูงนะครับ นี่ระดับฝ่ามือนะ ก็จัดได้ว่าหนาเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างหนาเลยแหละนะ อ่า เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูนะครับว่าเห็ดโรงนี้ผลผลิตที่ใช้กากล้างกับแป้งเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการขึ้นกากมันให้ครบทั้งหกชั้นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก็มาทำการรดน้ำนะ แล้วก็มาหว่านขี้วัวนะครับ แล้วก็แต่งหน้ากันนะ ขออภัยนะครับ ทำการแต่งหน้าและรดน้ำนะครับ นี่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับของชั้นเพาะหลังจากแต่งเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหว่านปูนขาวนะครับ หว่านปูนขาวไปทั้งชั้นเพาะเลย เพราะว่าใช้ในการปรับสภาพความเป็นกรดด่างของกากมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำขี้วัวที่เป็นฝุ่นละเอียด ย้ำว่าเป็นฝุ่นละเอียดแล้วก็เป็นขี้วัวที่แห้งสนิทนะครับ เป็นขี้วัวที่แห้งสนิท แล้วก็มีอายุไม่เกินหนึ่งปีนะ มีอายุไม่เกินหนึ่งปีใช้ในการแต่งหน้า คุณสมบัติของขี้วัวก็คือจะช่วยเพิ่มความร้อนให้กับชั้นเพาะ แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีที่เกิดจากสัตว์นะครับ ช่วยให้เห็ดจับเม็ดได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นอาหารให้กับเห็ดฟางด้วยนะ หลายคนสังเกตว่าถ้าหว่านขี้วัวเยอะนะเห็ดค่อนข้างจะจับเม็ดดีนะครับ จับเม็ดเยอะ ก็เป็นเพราะว่าในขี้วัวมีทั้งธาตุอาหารที่เกิดจากปุ๋ยหมัก แล้วก็มีความร้อนเปรียบประดุจดังระเบิดขนาดเล็กนะครับ ที่พร้อมจะปะทุหลังจากที่โดนน้ำนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความร้อนให้ชั้นเพาะ แล้วก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ แล้วก็เกิดการบ่มของวัสดุเพาะของเราให้ได้ที่เหมาะสำหรับการเพาะเห็ดฟางมากที่สุดครับทั้งหกแผงของเราก็จะทำการแต่งหน้าชั้นเพาะแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกชั้นแผงเลยนะ โดยในหนึ่งโรงเรือนนี้นะครับ เนื่องจากขี้วัวที่ผมได้มาเป็นขี้วัวที่ค่อนข้างมีความละเอียดสูง แล้วก็ เขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าขี้วัวเป็นฝุ่นนะครับ ก็โรงนี้ใช้แค่หนึ่งกระสอบครึ่งนะครับ กระสอบสีขาวๆที่ตั้งอยู่นะครับ กับอีกครึ่งกระสอบนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งโรงเรือนแล้วนะ การแต่งขี้วัวนะครับ ให้แต่งในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่มากเกินไปนะครับ ไม่น้อยเกินไปนะครับ ให้เพียงพอแต่ว่าไม่ต้องให้เกินมากนะครับ นี่ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ความหนาของขี้วัวนะครับ <coughs> เราก็จะไม่ใช้จนทำให้เส้นใยเห็ดไม่สามารถเดินทะลุลงไปได้นะ เราก็จะใช้แค่ในปริมาณที่พอเหมาะและก็เหมาะสมกับการเพาะเห็ดของเราแต่ละรอบเพียงเท่านั้นนะครับ บางรอบก็ใช้ถึงสองกระสอบ เพราะว่าขี้วัวค่อนข้างเป็นเม็ดหรือเป็นก้อนนะครับ หรือไม่ป่นมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรให้เป็นขี้วัวที่ป่นละเอียดเป็นฝุ่นนะครับ เหมือนดินทรายเลยก็จะดีนะครับ เหมือนที่ผมได้หว่านในรอบนี้ ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่ามีฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ เพราะว่าเป็นขี้วัวที่ละเอียดมากๆเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการหว่านจนเสร็จนะครับ ทั้งหกชั้นเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับในขั้นตอนนี้ พอแต่งหน้าชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการเตรียมน้ำสำหรับรดชั้นเพาะกันนะ ในรอบนี้นะครับ ผมปกติจะใช้น้ำเปล่านะครับ แต่รอบนี้อากาศหนาว ผมก็เลยใช้ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลนะครับ ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรนะ ในปริมาณกากน้ำตาล สอง กิโล
หัวคอ
อี เอ็ม สอง ลิตรนะครับ
ฮะ
แล้วก็นำมาลดชั้นเพาะของเราแบบนี้นะครับ
หัวมีลูกออก
เพื่อทำการบ่มเลี้ยงราบนชั้นเพาะอีกสัก สอง วันนะครับ เนี่ยเราก็จะลดให้ชุ่มเลย ให้น้ำหยดใต้ชั้นไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้บัวจะเป็นตันๆหน่อย เดี๋ยวถอดออกนะครับ เดี๋ยวให้น้องถอดออกแล้วก็ใช้สายยางลดไปเลยก็ได้นะ ใช้สายยางลดไปเลยก็ได้นะครับ นี่บีบแบบนี้ก็ลดให้ได้นะครับ ลดให้ทั่วนะครับ ให้ขี้วัวนะครับ แล้วก็ปูนขาวซึมลงไปในชั้น แล้วก็ให้ความเปียกชื้นและน้ำหมักของเรา เข้าไปในชั้นเพาะได้อย่างทั่วถึงมากที่สุดนะครับ หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการรดน้ำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการปิดรูระบายอากาศ จั่วหน้าจั่วหลังทั้งหมดและประตูทั้งหมดให้มิดชิดนะครับ เลี้ยงราไปอีกประมาณ สอง วันหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เนาะ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ พอเราเลี้ยงราเสร็จ สอง คืน เดี๋ยวเราก็จะพามาชมราที่เราเลี้ยงนะครับ แล้วก็มาทำการ อบไอน้ำก่อนทำการหว่านเชื้อเห็ด ในรอบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีสาระดีๆในเรื่องนี้ไว้ให้ชมกันนะครับเพียงเท่านี้ในฤดูหนาวนะครับในการเตรียมวัสดุเพาะแล้วก็ ในการเลี้ยงราเตรียมการเพาะเห็ดผลงานจะเป็นอย่างไรค่อยมาชมนะครับโรงนี้ใช้เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของทางฟาร์มในการเพาะนะครับ อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับท่านใดสนใจนะครับเชื้อเห็ดฟางคุณภาพจากเมืองเจ้าพ่อพญาแลนะครับผลิตโดยคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิสามารถติดต่อนะครับสอบถามได้นะ รับตัวแทนจำหน่ายนะครับในราคาก้อนละสิบบาทนะครับมีราคาตัวแทนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ